ต้องขอขอบคุณหลายๆหน่วยงานนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนจัดงานแข่งขันโคมลอยนะครับ ที่เป็นท่านของ เราครับ ขอบคุณทางเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ นายก สกนะครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการที่ดำเนินการจัดงานประกวดแข่งขันโคมลอยในวันนี้นะครับ ครับเอามาเอาใจช่วยน้องลิเต้กันครับน้องแพนด้านะครับน้องแพนด้า อย่างไรครับน้องแพนด้าของเรา หาที่ไปที่มานะครับแพนด้าที่ไปที่มาแล้ว
ไม่หาหรือยัง หาก็เสื้อ แกมาแล้วเจ้า ลงมาดูเนี่ยเจ้า ค่อยมาเลยก่อน น้อยกว่า เอ๊ะเพราะว่าลานกว่าลาน
ครับทดสอบ แพนด้าน้อยนะครับแพนด้าน้อยตอนนี้จะขึ้นแล้วนะครับเอามาช่วยกันลุ้นด้วยนะครับ เอาครับอย่างไรครับอย่างไรเอาไทยวุฒิเลยนะครับโอ้โหแพนด้าใส่เกียร์ครับหาดูได้ที่ไหนครับ ครับเชิญครับแพนด้าใส่เกียร์ครับ แพนด้าครับ ครับแพนด้าครับหันหน้ามาดูกรรมการหน่อยได้หรอฮะ แพนด้ามันจะหันหน้ากับแกได้ป่ะฮะ เขาก็เข้าใจนะครับว่ามันยากเนาะ พอที่ทางลงเลยนะครับ เอาละครับเอาละครับตอนนี้ถอดไฟออกแล้ว แพนด้าครับแพนด้าว่าอย่างไรครับแพนด้าแพนด้าไปแล้ว ครับ
ปิงด้วยอย่าติดปิงด้วยปิงปิงปิง
น้อยนะครับแพนด้าน้อยไปแล้ว โอ้โหน้อยไปยังสง่างามครับ
ก็เป็นพี่น้องเจ้าระวังนะเจ้านี้น้องเจ้ากำลังเริ่มตกลงมาละ
เวลาเห็นพอนี่ ระวังตัวนะเจ้าครับ เอาละครับตอนนี้ถึง แฟนซีแกนสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับขอมาลุ้นกันนะครับ